หืม
ป้าเลือกตั้งป้าเลือกเบอร์อะไรไป
ไม่ต้องถาม
ถามดีๆ
พี่โน่โทรมาคุยเนี่ย
ป้าจ๋าเลือกเบอร์อะไรไป
ไม่ได้เลือก
อ้าวก็อย่างนี้ก็เสียสิทธิ์สิ
เฮ้ยแล้วมึงมาถามอะไรล่ะ
ก็ถามอยู่ว่าไปเลือกตั้งเลือกเบอร์อะไร
โอ้ยไมันต้องมาถามนะมึงไม่ใช่คนบ้านนี้นะตำรวจจะมาเป็นแถว
แล้วรู้ยังว่าใครได้เป็นว่าใครเป็นนายก
เฮ้ย
รู้หรือยัง
มึงก็ไม่ต้องมาพูดกับกูหรอก
แล้วของป้าจ๋าได้ไหมเบอร์30อ่ะ
มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดสรรนะให้คนมาแอบยิง
ป้าจ๋า ของป้าจ๋าได้ไหมเบอร์30อ่ะ
ไม่ต้องถาม
พูดดีๆต้องถามดีๆ
มึงเดี๋ยวมึงก็ถูกยิง
มึงกับใคร
เอ้ยเพื่อนพี่โนตรงนั้นเลยพูดกันเสียงเดียวเลย
ถามดีๆป้าจ๋าพูดดีๆสิ
มึงเป็นไอ้เฮียกูจะพูดกันดีๆ
อย่าด่า
ไอ้สัตว์
ยิ่งห้ามยิ่งพูดไปแปลกคน
เออเดี๋ยวมากันเต็มที่
เดี๋ยวตีปากเลย
มาตีเลยกูเนี่ย
เด็กนั่งอยู่เนี่ย
โอ้ยเป็นชาวบ้านมาพูดอะไรอย่างนี้ในบ้าน
แล้วทำไมตัวเองเป็นชาวเมือง
เอ้ยเดี๋ยวตำรวจมายิงมึงอ่ะ
นี่อยู่ตรงนี้หันมานี้หันมานี้
เพื่อนพี่โนดทั้งนั้นเลย
อยู่ตรงนี้หันมานี้
ไอ้สัตว์
เอาด่าเรื่อง
เออกูจะด่ามึงอย่างจริงๆจังๆเลย
เนี่ยสมควรแล้วที่ไม่ได้เป็นนายกเนี่ย ปากไม่ดีเบอร์30มีคนเลือก
มึงเนี่ยไอ้ควายดองเดี๋ยวคนจะมายิงมึงเต็มเลย พี่โนดพูดกับเราอย่างนี้เลย
ไม่มีคนเลือกเลยเบอร์30ไม่เลือกอีกเบอร์หนึ่ง
ศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนด
อันนี้เป็นชื่อของคนในพรรคเขานะ มีศักดินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
มึงเนี่ยไอ้เฮียไง
โถเดี๋ยวตีปากเลย
นี่มาเทกูแน่
พูดดีๆได้ไหมป้าจ๋า
มึงถูกยิงแน่เลยพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ป้าจ๋าจะโวยวายทำไมเนี่ย
เขาเอาเรื่องเลย
จะโวยวายทำไม
เฮีย เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยมาหมด บ้านชีวิตจริงพระสงฆ์สร้างสรรค์เลยนะ
พระสงฆ์สร้างบ้านเหรอไม่สร้างวัดเหรอ
เออให้มากันโดยอัตโนมัติหมดเลยถือปืนกันมาด้วย
อะ ไปกินอะไรมาเนี่ยคนพูดดีๆด้วย
แล้วมึงแดกอะไรมาล่ะบ้านกูอ่ะ
เดี๋ยวตบปากนะผู้ดี
เอ้ยมึงไอ้หน้าเฮียเดี๋ยวคนมายิงมึงเดี๋ยวนี้ละ
อยากโดนตบปากเหรอ เป็นอะไรเนี่ย
มากันแล้วโอเค
พระจ๋า วันนี้หวยออกผู้จ๋าเพราะ
เอ้ย
ผู้จ๋าเพราะ
ใครจะพูดกับมึงพ่อล่ะ
เดี๋ยวฟันล่างจะเอาไว้ไหม
ไอ้สัตว์ หน้าด้านพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ใครหน้าด้าน
กับตำรวจเลยนะ
ใครหน้าด้านมานั่งบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
มึงแดดดับเบิ้ลหน้าด้านน่ะ
จะเป็นหน้าด้าน
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมากันเต็มที่
ฮะ หน้าด้านเนี่ยมานั่งบ้านคนอื่นเขา
เลยมึงไอ้ควายดอง
ควายดองโถ
เดี๋ยวมากันเต็มที่นะ
ป้าจ๋าอะไรอีช้างล้วง
เออมึงโดนยิงแน่ กูรู้พิธี
โกรธนะ
ชีวิตดีนะ
โดนด่าบ้างโกรธนะ
พี่โนจะมากับตำรวจ
รู้จักอีช้างล้วงไหม
มึงเนี่ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะตำรวจก็จะมากันเต็มเลย
วันนี้หวยออก ห้ามด่า
ด่ามึงนั่นแหละพระสงฆ์ก็พูดเลย
ด่าเนี่ยด่าไงต่อก็จะถูกหวย ยิ่งด่าตองยิ่งถูกเยอะ
เออพูดไปเถอะ พี่โนดพูดกับตำรวจไว้เยอะเลย ตำรวจโทรศัพท์มาคุยกับเรา
ป้าจ๋า ป้าจ๋า
มาเรียกทำไม
อ้าวเดี๋ยวตบปากเลย
ไอ้สัตว์
เรียกก็ไม่ได้
โดนยิงแน่ พระเอาเรื่องเลยนะคนเขาจะมาแอบกันทั้งนั้นเลยนะ
นักเลงจัด ลั่นเหลือเกิน
บ้านกูนักเลงมึงคนเหี้ยไง
เคยโดนสกัดดาวรุ่งเปล่า
ไอ้สัตว์
แหมดิเหมือนจะล้อฟันล่างหน่อย
ไอ้สัตว์ เอาพี่โนดมา
ป้าจ๋า ทำไมชอบด่า
มึงหัวเราะอะไรในบ้านกูล่ะ
เอาอะไรบ้านใคร
มึงตัวเหี้ยไงเดี๋ยวพี่โนดมาพี่ดนัยพี่ศักนินมาหมด
เดี๋ยวจะเอาหางเหี้ยฟาดปากเลย
เอ้ยมึงไงแหละตัวมึงแหละ
ทำไมชอบด่านะ
มากันแล้ว
ใครมา
เฮ้ยเขาจะยิงมึงกันทั้งนั้นเลย
ทำไมป้าจ๋าชอบด่า
เฮ้ยปากอย่างนี้นะพระรู้เรื่อง
ฟันล่างจะเอาไว้ฟันล่างอ่ะ
เมื่อถามอย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดก็จะมาแล้ว
ฮะมีฟันเยอะแล้วด่าเก่งเหรอ
ใช่สิด่ามึงคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวจะเลาะออกให้หมดแล้วฟันเนี่ย
ไอ้สัตว์ มาแล้วพี่โนด เดี๋ยวความเป็นจริง
วันนี้กูถูกหวยแน่
พระสร้างสรรค์หมดเลย มากันโดยอัตโนมัติถือปืนกันมาด้วย
ป้าจ๋า จะบ่นอะไรอ่ะ
กระบวนหน้าเหี้ยๆอย่างนี้แหละมาเข้าบ้านคนอื่นเขาว่า
ตัวเองหน้าสวยมาก
มึงไอ้สัตว์ไง
ที่ตบปากได้มั้ง
มาสิ เฮ้ยพระเขาหมั่นไส้มึงนะปากอย่างเงี้ย
บางที ไม่ต้องพักหมันไส้ตองก็หมันไส้
เฮ้ย
บางทีหมันเขี้ยวอย่างแบบไม่ต้องพูดวิจาไม่พูดไม่จานะ
หน้าเหี้ยๆอย่างนี้คนเขาจะยิงมึงหมดเลย
นั่งอยู่เดินตบปากเลยแล้วถามว่าตบกูทำไมบอกไม่มีเหตุผลได้ไหม ป้าจ๋า
มึงอะไรไม่มีเหตุผลหน้าเหี้ยๆอย่างเงี้ย
ป้าจ๋าไม่มีเหตุผล
จากนิรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใส่ลุง
มาครบเลยพี่น้อง
เป็นจริงในบ้านนะพระสงฆ์
หวยออกอะไร ป้าจ๋าหวยออกอะไร
กูไม่ตอบมึงหรอก เดี๋ยวมากันอย่างเต็มที่เลยนะ
ตองมีให้เลข6เลข3เลข9ป้าเลขอะไร
กูไม่ฟังหรอก
เอ้าไอ้ถามอันนะป้าเลขอะไร
อีสักกระเบือยันเรือรบ
กูเดี๋ยวตีปากให้มั้งเนี่ย
ควายดองแม่เย็ด เดี๋ยวมึงโดนแน่เลย
ดูดิ เนี่ยดูดิ นั่งด่าเขาบอกชาวบ้านเขาเด็กนั่งอยู่เต็มเลย
เฮ้ยบ้านกูนะไม่ใช่อย่างที่มึงพูดหรอก
ทำไม นี่บ้านไหน
พระจัดสรรนะเดี๋ยวมึงถูกยิงตายอ่ะ
คิดเป็นบ้านตัวเองถึงจะด่าใครก็ได้เหรอ
ก็มึงเหี้ยไงกูถึงด่ามึงอ่ะ
ใส่ชุดเขียวรู้สึกแรงเกินนะ
เดี๋ยวพี่โนดก็มาแล้ว
เขียวเหนียวซับ
พี่ศักนิน
อันนี้เขียวขโมยทรัพย์
มึงแต่งเรื่องไปเถอะ เดี๋ยวมึงก็โดนอัตโนมัติทุกอย่าง
ป้าจ๋า ป้าจ๋ากินข้าวยัง
ไม่ต้องถาม
ถามดีๆป้าจ๋ากินข้าวยัง
บ้านกูแล้วมึงมาถามทำเหี้ยอะไรล่ะ
อ้าวงั้นไม่ต้องแดก
เออมึงก็ไม่ต้องยัด พี่โนดจะมาแล้ว
ป้าจ๋าชอบเราไม่ต้องพูดไม่เพราะนะ
มึงแหละ คนจะมาจัดสรรมึงหมดเลย
ปากไม่ดีเนี่ยป้าจ๋า
ยิงมึงทั้งนั้น
ป้าจ๋า กินข้าวยัง
ไม่ต้องถาม
หิวไหม
ไอ้ควาย
เดี๋ยวตีปากเลย
มาตีกูสิ
ต่อล้อต่อเถียงยังพูดคำเถียงคำเถียงคำไม่ตกฟาก
เดี๋ยวพี่โนดมาแล้ว ไม่ตกฟากกันหน้าอย่างมึงอะ
พูดปุ๊บเถียงปั๊บ
มากันแล้ว เดี๋ยวเถอะนะ
ให้มันรู้มั่งเด็กผู้ใหญ่อะ
พระจัดการโดยอัตโนมัติเลยนะ
ป้าจ๋า
ถือปืนกันทุกคนเลย
ป้าจ๋า นี่ ป้าจ๋า
ไอ้สัตว์ มากันแล้วเหรอโอเค
ป้าจ๋า
กูไม่ฟังหรอก
เรียกเฉย
ตำรวจจะมากันเต็มที่
ๆมากันแล้วได้ยินเสียงรถมากันแล้ว
นั่นแหละก็จะยิงมึงน่ะ
คนไรปากไม่ดี
มึงว่ากูสารพัดอย่างเงี้ยพระก็จะจัดสรรมึงตายโดยอัตโนมัติ
ไม่ใช่นั่งกันอยู่เนี่ยใครว่าใคร นั่งด่าอยู่คนเดียวเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่ด่าเหรอกูด่าอะไรมึงล่ะ
ยังไม่ได้ด่าโอ้ยไม่รู้ตัวเลยเหรอที่พูดมาเนี่ย
เฮ้ย ไอ้สัตว์
หาเชยเสร็จก่อน
เดี๋ยวพี่โนดมา พระจัดสรรจริงๆ
นั่งด่าอยู่คนเดียวเนี่ยมาถามว่าไม่ได้ด่า
โอ้ยดูพูดเข้า
เอ้าต้องพูดผิดเหรอ
สัญญกรรมปากมึงเดี๋ยวพระก็จัดสรรให้คนมาแอบยิงมึงอะ
นั่งพูดหยาบคนเดียวเนี่ย
ไม่ได้หยาบคนเดียวแล้วนะมึงดำเนินเรื่องอย่างเงี้ย
พูดคำด่าคำ
พระรู้เรื่องหมด
เป็นคนประเภทไหนเนี่ยพูดคำด่าคำ
ของกูบ้านกูดีเลิศ
เนี่ยเหรอคนดีเหรอ
มึงคนเหี้ยเหรอ
บ้านดูดีมีตระกูลมากเลยนะ
เดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวนี้แล้วก็จะยิงมึงหมดเลย
เป็นคนที่มีสถุนมากเลยนะไอ้ตระกูลมากเลยนะ
เนี่ยไอ้ปากอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ พี่โนตพี่ดนัยพระศักดิ์นิน บ้านกูตระกูลดีเรียบ
ใช่เหรอ
เขาจะยิงมึงทั้งนั้นเลย
ได้รับรางวัล7 ปีซ้อนเลยไหม
ไอ้สัตว์
เนี่ยพูดคำด่าคำดีตรงไหน เอาตรงไหนมาดี
ใครเขาจะว่ามึงดีแหละ
ต๋องไม่ใช่คนดีนะ
ไอ้ตัวเหี้ยไง
แต่ต๋องก็รู้ว่าใครดี
เดี๋ยวมากันหมดพี่โนด
เนี่ยพูดคำด่าคำ
เนี่ยดูมันพูดทีนะ
ป้าจ๋าละพูด
เฮ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
พูดคำด่าคำพูดคำด่าคำ
เออมึงโดนอัตโนมัติโดนจริงๆ
ไปแล้ว น่าเบื่อ
คนเขาจะยิงจริงๆเลย
พูดคำด่าคำไม่มีใครคุยด้วยแล้วไปแล้ว
พระสงฆ์พูดอย่าง